เปิดชีวิตจริง เรื่องราวของแม่เปี๊ยก เป็นหลานคนสำคัญของประเทศ ถือเป็นนักแสดงอาวุโสมากฝีมืออีกคนของวงการบันเทิง สำหรับน้ำเงินบุญหนัก หรือสวงจารุวิจิตร มีชื่อเล่นว่าเปี๊ยกอายุ 80 ปี เป็นทั้งนักแสดงและนักพากย์ชาวไทย แสดงครั้งแรกเมื่อปี 2498 ผลงานแรกคือภาพยนตร์สาปสวรรค์ มีผลงานละครตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2519 ละครเรื่องแรกก็คือละครเรื่องหอขวัญ แม่เปี๊ยกนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 65 ปีแล้วในตอนนี้ เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่ตอนที่แม่เปี๊ยกนั้นอายุแค่ 16 ปีเท่านั้น แต่ตอนนี้นั้นแม่เปี๊ยกของเราก็อายุ 81 ปีแล้ว ละครเรื่องล่าสุดที่แม่เปี๊ยกได้แสดงให้เราได้ดูกันนั่นก็คือละครเรื่องหนี้เกียรติยศ เป็นดาราอาวุโสอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกเลยค่ะว่ามีแต่คนรักจริงๆ ถึงแม้จะอายุเยอะแล้วแต่ก็ยังแข็งแรง มีผลงานออกมาให้เราได้ดูกันอย่างต่อเนื่อง แม่เปี๊ยกนั้นก็ยังบอกอีกว่าทุกๆผลงานของเขานั้นก็แสดงออกมาด้วยใจที่รักในการแสดงมากๆ เป็นนักแสดงอาวุโสที่เป็นไอดอลในการแสดงของเด็กๆยุคใหม่หลายๆคน แม่เปี๊ยกเคยเล่าว่าไม่รู้เหมือนกันว่าการแสดงมาจากสายเลือดไหม คือก็เล่นไปเรื่อยๆ แล้วอาจจะเป็นที่ดวงหรือพรสวรรค์บวกกับสายเลือดที่คุณปู่ท่านเป็นพญา หรือว่าคุณพระอยู่กับรัชกาลที่ 6 จากที่เคยอ่านตามประวัติของท่านนะคะ คุณปู่ก็เหมือนเป็นมือขวา เป็นคนจัดเรื่องเขียนละคร น่าจะมีจากตรงนี้ด้วย ท่านได้เหรียญพระราชทานเต็มเลยอยู่ที่บ้าน แล้วนามสกุลเดิมของเราจารุวิจิตร เป็นนามสกุลพระราชทานจากรัชกาลที่ 6 ก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะได้สายเลือดศิลปินมาจากคุณปู่